สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยครับสังคมไทยยังคงเป็นแบบที่หลายคนคุ้นเคยกันอยู่นะครับข่าวร้ายนั้นฟรีข่าวดีนั้นเสียสตางค์แต่ว่ายังมีหลากหลายมิติที่สามารถที่จะเติมสิ่งดีๆให้กับสังคมได้โดยเฉพาะเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็การเพิ่มโอกาสในสังคมสำหรับคนที่อาจจะเรียกได้ว่าด้อยโอกาสหรือว่ามีข้อจำกัดบางอย่างวันนี้ได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะครับจากพณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 ปีที่ผ่านมามีหลายอย่างที่ทำไปแต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้รู้บางเรื่องปิดทองหลังพระช่วยบอกหน่อยครับว่าทำอะไรไปบ้างครับ
ครับก็เรียนนิดนึงว่าเนื่องจากเราเป็นกระทรวงทางสังคมนะครับ
ครับ
ก็ งานอาจจะไม่หวือหวานะครับความสนใจอาจจะไม่มากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางผมมาอยู่ปีกว่าเนี่ยกระทรวงนี้ต้องทำงานในเชิงบูรณาการมากนะครับเพราะไม่สามารถทำงานด้วยลำพังของกระทรวงเองนะครับตัวอย่าง
ขอทานนี่จะไปจับเราก็จับไม่ได้คนตาบอดจะไปเล่นดนตรีจะไปส่งเสริมแค่เล่นถนนเอ๊ะหรือที่ทางก็ของกทมมันต้องบูรณาการ
ต้องบูรณาการหมดครับเช่นตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ท่านพูดถึงเกี่ยวกับคนขอทานนะครับซึ่งในการดำเนินการเนี่ยต้องมีอันดับแรกคือการบังคับใช้กฎหมายนะครับต้องมี ทางตำรวจทางมหาดไทย
ครับ
เทศกิจ มาร่วมนะครับที่จะ
ครับ
เชิญตัวผู้พิการเนี่ยมายังศูนย์ของเรานะครับ
ครับ
และสู่กระบวนการคัดแยก ก็ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทั้งสาธารณสุขทั้งแรงงานเข้ามาด้วยนะครับ NGO นะครับและสู่กระบวนการฟื้นฟู ก็เรารับผิดชอบกับทางด้านสาธารณสุขด้านแรงงานนะครับ กระบวนการนี้คือกระบวนการที่ต้องบูรณาการหมดทั้งสิ้นนะครับจะทำงานด้วยลำพังไม่ได้แต่ว่าในตามที่ผ่านมาเราได้มีจะทำแผนปฏิบัติการเช่นแผน1ปีนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนในเชิงช่องปฏิบัติการเนี่ยขับเคลื่อนในเชิงบูรณาการทั้ง ในกระทรวงเองนะครับหลายๆกลุ่มนะครับแล้วก็ไปยังหน่วยงานอื่นนะครับที่ผ่านมาครับ
ครับเรามีนโยบายแนวทางกันอยู่7เร่งด่วน4พัฒนา9พันธกิจเนี่ยเราเดินหน้าแล้วก็เร่งในแต่ละส่วนยังไงบ้างครับ
ก็ ทำหลายเรื่องมากนะครับแต่ว่าผมจะคงจะ ให้น้ำหนักไปที่อันดับแรกคือเกี่ยวที่อยู่อาศัยนะครับที่อยู่อาศัย
ครับ บ้านต้องยั่งยืนมั่นคงแล้วก็เรื่องของบ้านที่มีการลุกล้ำอะไรทั้งหลายคืออันที่จะต้องส่งเสริมเขาก็ต้องส่งเสริมอันไหนที่เขาเป็นปัญหาก็ต้องเข้าไปแก้นะฮะ
ใช่ครับเรื่องอยู่อาศัยเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ต้องการให้พี่น้องทุกคนมีที่อยู่อาศัย
ครับ
มีความมั่นคงครับโดยท่านได้มอบหมายท่าน
ครับ
รอง พลเอกวิทย์วงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นคนกำกับดูแลนะครับ
ครับ
ซึ่งจากตัวเลขของ ประชากรที่มี ที่อยู่อาศัยนะครับทั้งหมดเรามีประมาณ25 ล้านครัวเรือนนะครับ
ครับ
เรามีจริงๆอยู่ที่ประมาณ19 ล้านครัวเรือน
ครับ
ยังขาดอยู่ประมาณ 4.6 ล้านครัวเรือนอันนี้คือความขาดแคลนของที่อยู่อาศัยผู้รายได้น้อยนะครับซึ่ง นโยบายตรงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้วางแผน10 ปีนะครับ10 ปีเราก็ได้ นำตรงนี้มาสู่การวิเคราะห์ถึงความต้องการพื้นที่ต่างๆนะครับก็ใน10 ปีเราจะต้องดำเนินการ สร้างบ้านที่อยู่อาศัยผู้รายได้น้อยเนี่ยประมาณ 2.7 ล้านครัวเรือน
ครับ
ซึ่ง 2.7 ล้านครัวเรือนเนี่ยเราก็จะแยกเป็นว่า ระดับของการแห่งชาติเนี่ยจะรับไปประมาณ2 ล้านครัวเรือนร่วมเอกชนด้วยนะครับ แล้ว 700,000 ครัวเรือนจะไปโฟกัสไปที่ บ้านซึ่งเป็น ชนในอัดหรือการบุกรุกของอันนี้ก็เป็นแผนงานที่เราได้วางไว้นะครับแต่ก็ตามในปีที่แล้วนะครับเราก็มีการขับเคลื่อน
ครับ
ที่บ้านนี้หลายหลายโครงการด้วยกันนะครับ
ครับ
โครงการแรกก็เป็นโครงการที่ เอาโครงการที่ทางไว้เดิมที่ทางแห่งชาติไม่ได้ขายนะครับ รวบรวมได้ประมาณสักอยู่ที่ประมาณสัก239 โครงการ
ครับ
13,000 หน่วยนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านราคา 300,000 400,000 500,000 เป็นทาวน์เฮาส์เป็นอาคารชุด
ครับ
เป็นบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็มาเพื่อขายกับพี่น้องประชาชนในราคาที่ยังยืนยันราคาเดิมนะครับ10 ปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ามีคนมาให้ความสำคัญเยอะมากครับจองประมาณ
ครับ
20,000 กว่ารายนะครับแต่ว่ากระบวนการต้องผ่านทั้ง1หลักฐานต้องครบ2รายได้ซึ่งไม่เกิน 40,000 บาทต่อเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็ รับรองจากสถาบันการเงินนะครับซึ่งจากการ ตรวจสอบสุดท้ายนะครับก็คนที่มีหลักฐานครบหลักฐานการเงินรับรองเนี่ยประมาณอยู่ที่ 5,900 กว่ารายนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะส่งมอบได้เนี่ยประมาณ เป็นของขวัญเนี่ยนะครับหรือเป็นผลงานในก็ประมาณ 2,000 กว่ารายในเร็วๆนี้ครับ
เรื่องของการค้ามนุษย์ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนักในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าก็คงเป็นประเด็นหลักๆที่เดินอย่างเต็มที่เหมือนกัน
เรื่องค้ามนุษย์นี่ครับแม้ว่า เราจะปรับระดับไปอยู่ที่เสียสังก็ตามแต่ผมเรียนว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ได้มีการขับเคลื่อนที่มีการที่แน่นแฟ้นมากครับ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยรัฐบาลได้ปรับระดับของความสำคัญเนี่ยเป็นวาระแห่งชาตินะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเอง และก็ได้มีการบูรณาการกับหลายกระทรวงครับ มีกระทรวงพม.เป็นกระทรวงที่ดูแลเรื่องกฎหมายอยู่แล้วนะครับเป็นฝ่ายเลขานุการนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ได้มอบหมายกับทางกระทรวงมหาดไทยดูแลด้านของการ ปราบปรามนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกระทรวงผมเนี่ยพม.ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสตรีและเด็กนะครับและมีกระทรวงต่างประเทศมีกระทรวงแรงงานแก้ปัญหาแรงงานอันนี้คือเหล่านี้คือการมีการมอบหมายกับทางท่านรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยได้ขับเคลื่อนนะครับในเชิงบูรณาการเนี่ยอย่างมีน้ำหนักมากนะครับนั้นการแก้ปัญหาในปีนี้จึงเป็นปี
ครับ
ที่ทำอย่างเต็มที่
ครับ
มีการปรับกฎหมายนะครับ ให้มีอำนาจเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เช่นการแก้ไขเพิ่มเติมพรบว่าโดยการป้องกันและปราบปรามมนุษย์เนี่ยให้เจ้าพนักงานมีอำนาจมากขึ้นในการยึดในการที่เข้าไปดำเนินการ
ครับ
นะครับแล้วยังเกี่ยวกับมีการจัดตั้งแผนก คดีอาญานะครับด้านค้ามนุษย์เนี่ยทั้งในศาลอาญาและก็อัยการด้วยนะครับเพื่อให้เกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีเนี่ย
ครับ
มันรวดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยมาตรการในการบริหารป้องกันเกี่ยวกับเจ้าที่เนี่ยเพื่อไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเป็นถือว่าเป็นความผิดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นการขับเคลื่อนที่ผมว่า มีการในเชิงบริหารนะครับทางกฎหมายและก็ที่ผ่านมาก็ได้มีการ ดำเนินการช่วยเหลือนะครับ แรงงานไทยที่ไปทางอินโดนีเซียเนี่ยหลายครั้งนะครับ
ครับ
ไม่น้อยกว่า 1,317 คนด้วยกัน
ครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งผมขออนุญาตถามทีเดียวซึ่งเป็น3ประเด็นซึ่งมันมีความเกี่ยวโยงกันแต่ก็ต้องให้น้ำหนักที่ไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนพิการเรื่องของสังคมผู้สูงอายุรวมไปถึงการพัฒนาคนตลอดช่วงวัยเนี่ยทั้ง 3-4 ส่วนเนี่ยบูรณาการหรือว่าการเดินหน้าไปยังไงบ้างครับ
ผลงานสำคัญเกี่ยวกับด้านของ เด็กและเกิดหรือพัฒนาช่วงวัยนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่เราภาคภูมิใจมากครับ
ครับ อืม
และก็ UN นะครับให้หรือว่าชมเชยเราในเรื่องนี้คือ
ครับ
การ จัดเบี้ย ให้กับครอบเงินหนุนให้กับทางครอบครัว
ครับ
ผู้ที่และเกิดในปีนี้ครับ
ครับ
นะครับ400 บาทต่อครอบครัว
อื
นะครับ
ม
ครอบครัวนะครับก็เป็นมีเป้าหมายคือใน1ปีเนี่ยนะครับมีข้อมูลว่า จะมีเด็กที่แรกเกิดปัจจุบันอยู่ที่ 600,000 คนนะครับ
ครับ
แต่เราดูว่า ครอบครัวที่มีฐานะยากจนอยู่ที่ประมาณ 123,000 รายนะครับแต่นี้ก็จะเข้าโครงการตรงนี้นะครับซึ่งเราเริ่มโครงการเมื่อประมาณเป็นผลงานเมื่อวันตุลาที่แล้วนะครับดำเนินการนะครับ
ครับ
อันนี้ก็400 บาท โดยคาดหวังว่าเงินจำนวนนี้ไม่มากครับแต่ว่าเป็นการชี้เห็นว่าการลงทุนกับเด็กเนี่ยมีความสำคัญนะครับ
ผู้สูงอายุฮะเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งเรื่องนี้ต้องเตรียมอย่างมากเลย
ผู้สูงอายุนี่มีตัวเลขของผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ล้านคน
ครับ
นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าอีก13 ปีเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ16 ล้านนะครับ
ครับ
ตรงนี้เองเราก็ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ก็อยู่พิจารณาว่าเกณฑ์ของผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเลื่อนเป็น65นะครับอยู่ที่คณะกรรมการพิจารณานะครับ
ครับ
และตามเราก็เน้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อืม
เรา เน้นไปสู่สุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีวัน878 แห่งนะครับ
ครับ
ซึ่งมีการดำเนินการไปแล้วเพื่อสร้างความเข้มแข็งเนี่ยประมาณ400 กว่าแห่งนะครับเพื่อให้รองรับผู้สูงอายุได้
ครับ
และก็ได้ให้ความเข้มแข็งต่อชมรมผู้สูงอายุที่อยู่ ในชุมชนเนี่ย 27,000 ชุมชนนะครับ และก็มีการฝึกอาสาสมัครเพื่อรองรับเนี่ยประมาณ 80,000 คนในการเพื่อรองรับผู้สูงอายุนะครับ และยังจะรณรงค์ให้กับผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาส มาทำงานหลังเกษียณนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ มีกิจการเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
คือให้ผู้สูงอายุนี่อยู่อย่าง มีคุณภาพนะครับมีศักดิ์ศรี
ครับ
ในช่วงที่วัยสูงอายุครับ
ครับใน7เร่งด่วนยังมี2ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยกัน ติดตามในเรื่องนี้อย่างแข็งแรงมากขึ้นเรื่องของการปฏิรูปและการพัฒนาและก็ศูนย์ช่วยเหลือสังคม OSCC 1300 เนี่ยตอนนี้ทั้ง2เรื่องเนี่ยมีความคืบหน้าและก็ดำเนินการยังไงบ้างครับ
OSCC นี่เป็นศูนย์ที่รับคำร้องเรียนจากประชาชนนะครับซึ่ง
ครับ
ผมได้มีการ ปรับระบบตรงนี้ครับตั้งแต่มาอยู่ใหม่ๆครับ
ครับ
ประมาณให้มีศูนย์เนี่ยประมาณ30 คู่สายนะครับเพื่อที่จะรับคำร้องเรียนในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสังคมการช่วยเหลือการส่งผ่านนะครับ
ครับ
อันนี้ที่ผ่านมามีตัวเลขเกี่ยวกับการแจ้งเนี่ยเฉลี่ยประมาณวันละ100เศษ150เศษนะครับโดยเฉลี่ย ซึ่งทั้งปีเนี่ยปีแล้วเนี่ยมี แจ้งมาวัน 43,354 รายด้วยกัน
โอ้โอ้
นะครับ แล้วก็เราได้มีการระบบการส่งผ่านช่วยเหลือเนี่ยไปพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์ที่